ค่ะมาดูเรื่องของสินทรัพย์หน่อยนะคะโดยเฉพาะทองคำค่ะแล้วก็อัญมณีในการส่งออกในช่วงของโควิด -19 นะคะคุณวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็ได้เปิดเผยถึงการส่งออกอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับของไทยในช่วง 5 เดือนที่ผ่านมา 5 เดือนที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่มกราคมถึงพฤษภาคมของปี 63 เนี่ยก็ระบุว่าก็มีมูลค่า 9,579.95 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเพิ่มขึ้น 108% แล้วก็แต่หากหักมูลค่าส่งออกทองคำซึ่งเป็นสินค้าที่มีความผันผวนออกการส่งออกก็มีมูลค่าอยู่ที่ 1,984 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ลดลง 34.80% ค่ะ สาเหตุที่ทำให้มูลค่าส่งออกสินค้าดังกล่าวลดลงก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นั่นเองทำให้หลายประเทศเขาก็ยังคงล็อกดาวน์แม้ว่าบางประเทศจะเริ่มเปิดธุรกิจแล้วแต่ว่าการค้าขายก็ยังไม่ได้ปกตินะคะแล้วก็ผู้ที่บริโภคเขาก็ชะลอการซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็นออกไปเพราะว่าเศรษฐกิจก็ชะลอตัวด้วยเพราะว่านี่ก็คือหมวดเครื่องประดับนั่นเอง ส่วนทองคำค่ะทองคำมูลค่าส่งออกอยู่ที่ 7,595.95 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเพิ่มขึ้น 386.10% จากการส่งออกไปทำกำไรจากส่วนต่างของราคาแล้วก็มีการเก็งกำไรราคาด้วย ในช่วงที่ราคาทองคำตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นค่ะประกอบกับผู้คนทั่วโลกก็หันมาซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวก็ทำให้มีการส่งออกมากขึ้นนะคะในขณะที่สินค้าอื่นๆมีการส่งออกลดลงทุกรายการเลยอย่างเครื่องประดับเงินลด 9.85% เครื่องประดับทองลด 42.21% เพชรเจรไนลด 45.36% พลอยเนื้อแข็งเจรไนนะคะลด 57.93% แล้วก็พลอยเนื้ออ่อนเจรไนลด 44.30% ค่ะขณะที่ตลาดส่งออกลดลงเกือบทุกตลาดอย่างสหภาพยุโรปนะคะลด 16.97% ค่ะและถ้าไม่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 รอบใหม่การผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของหลายประเทศก็จะถือว่าเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนกำลังซื้อแล้วก็ความต้องการสินค้าอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับไทยให้ฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังได้นะคะต้องรอติดตามสถานการณ์หลังจากคลายล็อกแล้วนะคะ